ทุกคนสังเกตกันไหมคะว่าข้างยางอะมีตัวเลขกันเยอะมาก และตัวเลขหมายถึงอะไรกันบ้างเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ อย่างยางรุ่นนี้นะคะ เลข สองร้อยห้าสิบห้าทับห้าสิบห้า อาร์ สิบแปด สองร้อยห้าสิบห้า นะคะ หมายถึงความกว้างของหน้ายาง มีหน่วยเป็นมิลลิเมตร ส่วนเลข ห้าสิบห้า นะคะ ก็จะเป็นความสูงของแก้มยาง ส่วนเลข อาร์ สิบแปด นะคะ ก็จะหมายถึงขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางของล้อค่ะ และตัวเลขสำคัญที่ทุกคนห้ามพลาดนะคะ ก็คือปีผลิตค่ะ ทุกคนดูได้ที่ตัวเลขสี่หลักตรงนี้นะคะ สองหลักหน้าจะเป็นสัปดาห์ที่ผลิต ส่วน สอง หลักหลังจะเป็นปีที่ผลิตค่ะ ทุกคนรู้เรื่องยางกันแบบนี้แล้วก็อย่าลืมไปเช็คดูว่ายางเราควรเปลี่ยนหรือยัง เพราะตอนนี้ WeCare เขามีโปรเปลี่ยนยางหนึ่งแถมหนึ่งที่ราคาเริ่มต้น สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทชำระผ่านบัตรเครดิตได้และผ่อน
ชำ
ศูนย์เปอร์เซ็นต์นาน หก เดือน และยางเก่าเทิร์นได้สูงสุด สี่ร้อยบาท
ใน
โปรนี้เขามีตั้งศูนย์ถ่วงล้อและสลับยางให้ ไหนจะมีแถมตรวจเช็คสภาพรถยนต์ สามสิบ รายการมีแถมฟื้นฟูสภาพรถให้อีกถึง
และ
เก้า รายการคนสามารถจองโปรนี้ได้ทางออนไลน์
ทุก
at wecare dot auto ได้เลย เขามี สอง สาขา สาขาบางนา และสาขานวมินทร์หนึ่งร้อยห้าสิบห้า